White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
ไม่ว่าจะเดินเดินเดินอยู่ที่ใด
เรียบร้อยแล้วครับ
จะซื้ออะไรต้องการอะไรก็ไม่ยา
ยะซากัลลอฮุค็อยรันครับขอบคุณที่ใช้บริการสหกรณ์อิสลามมานะครับ
ก ระบบดอกเบี้ยแพร่กระจายอยู่ทั่วไป
อัสสลามุอะลัยกุมครับ เดี๋ยวรบกวนตามคิวก่อนได้ไหม
คงจะไม่ได้นะครับ พอดีผมรีบอ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันไฟล์ตอน 11 โมง พอดีคุณพ่อของผมเนี่ย ต้องรีบไปเปิดตัวโครงการรีสอร์ทหรูที่เกาะยาวน้อยอ่ะ โครงการเนี้ยลงทุนเป็นพันๆล้านเลยนะ
ขอเชิญคิวถัดไปครับ
นี่ รู้ไหมวันนี้เนี่ย ผมเอาเงินมาฝากที่สหกรณ์ของคุณเท่าไหร่ ดูขนาดซองกันก่อน เห็นไหมเนี่ย เงินเน้นๆ เอ๊ะ รู้ว่าสหกรณ์เล็กๆอย่างคุณเนี่ย ไม่ง้อเงินลูกค้า
จริงๆแล้วเราไม่ได้หยิ่งอะไรนะครับแต่ว่าเราอยากได้การสนับสนุนจากลูกค้าทุกรายเนี่ยอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายเล็กหรือรายใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรบกวนช่วยรักษามารยาททางสังคมง่ายๆอย่างเช่นการต่อคิวก่อนดีกว่าไหมครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ผมสลามครับ
สหกรณ์อิสลามอามานะห์ยินดีต้อนรับครับวันนี้เดี๋ยวฝากหรือถอนดีครับ
อ๋อคือผมมาใช้บริการครั้งแรกครับคือยังไม่รู้รายละเอียดของที่นี่เลยอะครับ
สนใจฝากแบบไหนดีครับฝากแบบรักษาทรัพย์หรือฝากเพื่อการลงทุนแบบมุดอรอบะห์ดีครับ
คือถ้าฝากแบบการลงทุนนี่ต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำเท่าไหร่เหรอครับ
มุดอรอบะห์เนี่ยฝากครั้งแรก 5,000 บาทครับฝากเมื่อไหร่ก็ได้ฝากครั้งต่อไปนะครับก็คือขั้นต่ำเนี่ยไม่น้อยกว่า 1,000 บาทครับจะถอนได้เนี่ยก็ต้องเมื่อครบ1ปีครับ
5,000เลยเหรอครับ
อ่ะงั้นผมฝากเลย50,000
คืออย่างนี้นะครับมุดอรอบะห์เนี่ยคือฝากทีเดียวครับแล้วรอรับผลตอบแทนเนี่ยถึงปีละ2ครั้งเลยนะครับอย่าง2ปีที่แล้วเนี่ยเรามีผลตอบแทนให้ลูกค้าเนี่ยถึงปีละเกือบ 5% เลยนะครับถ้าคิดดูดีๆเนี่ยก็สูงกว่าดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยของธนาคารทั่วๆไปเลยนะฮะแถมที่สำคัญเนี่ย ฮาลาล 100% ครับ
คือผมอยากฝากแบบยืมฉุกเฉินได้ครับเผื่อจะไปใช้จ่ายค่าเทอมปีหน้าครับ
อ่ะ งั้นผมฝากเลยอีก50,000เป็น100,000เบื่อจังอะ ชีวิตดีดี เงินทองเหลือกินเหลือใช้
คือผมอยากฝากแบบบัญชีที่สามารถยืมได้แบบฉุกเฉินนะครับเผื่อจะไปใช้จ่ายค่าเทอมปีหน้าครับ
<laughs> ฝากเพื่อยืมเหรอ <laughs> ยืมยังไงอะครับ พอดีผมเกิดมาเนี่ยไม่เคยยืมใครเลยอะ
หากอยากใช้สวัสดิการต่างๆนะครับเช่นการซื้อสินค้าเงินผ่อนเงินยืมฉุกเฉินนะครับในเรื่องของการนิกะห์ค่ารักษาพยาบาลค่าเล่าเรียนบุตรหลาน อย่างนี้เนี่ยทางสหกรณ์เนี่ยจะแนะนำให้สมาชิกเปิดเป็นบัญชีหุ้นมุชารอกะห์ครับมีทั้งแบบรายปีและแบบรายเดือนนะครับแถมยังได้ปันผลด้วยนะฮะ
งั้นผมเอาเป็นบัญชีนี้ดีกว่าครับบัง
เดี๋ยวถ้างั้นรบกวนกรอกแบบฟอร์มก่อนนะฮะ ครับ ปากกาครับ
อะไรนะ ที่ดินที่เขาใหญ่20 ล้านเองเหรอ ถ้าสวยจริงอ่ะ เรื่องราคาผมไม่เกี่ยงหรอก แน่ใจนะ ว่าไม่ได้อยู่แถวบ้านสรยุทธ์น่ะ อือหือ คือผมไม่อยากอยู่ใกล้บ้านนักข่าวอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ private อ่ะ อ๋อโอเคโอเค งั้นทำสัญญาให้ผมได้เลย โอเคแค่นี้นะ เสร็จหรือยังเนี่ย ผมไม่มีเวลากับเงินหลักแสนนานๆหรอกนะ
ทุกคน เซ็นชื่อตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เสร็จนะครับ
อะไรวะ ผมไม่ได้จองอิตาลี ผมจองที่ดูไบ
ดูไบฝากทักทายอดีตนายกด้วยนะครับ
เพื่อนเล่นเหรอ โอเค งั้นจอง ที่ดูไบให้ผมเลยนะ เอาแบบ5 ดาวเลย โอเค
มันน่าอิจฉาชีวิตเขานะครับ ชีวิตดีดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ต้องมานั่งลำบากอย่างผมเนี่ย
จะไปมองคนที่เขาสูงกว่าเราทำไมล่ะครับ ลองมองไปข้างถนนนั่นสิ บางคนเนี่ยก็ไม่มีบ้าน บางคนเนี่ยแขนก็ไม่มี บางคนเนี่ยก็ต้องใส่ขาเทียม บางคนเนี่ย ต้องทำงานตากแดดทั้งวัน พระองค์อัลลอฮ์ให้เราขนาดนี้แล้วเนี่ย ชุกรต่อความโปรดปรานของพระองค์นะครับ
นั่นสินะครับ แค่นี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์มากแล้วนะครับ
โอ้ย จะไปอิจฉาเขาทำไม รู้ไหมพ่อของคุณคนนั้นเนี่ย เป็นหนี้สหกรณ์ตั้งหลายรายการเลยนะ ผ่อนตั้งบ้านที่ดินเครื่องซักผ้าไมโครเวฟ ไอ้ทุกอย่างในบ้านเนี่ยใช้บริการสหกรณ์หมดเลยนะอย่าไปพูดล่ะ
ดอกเบี้ยแพร่กระจายอยู่ทั่วไป
อยู่แบบไม่เป็นหนี้แบบเราๆเนี่ยดีแล้วครับ ชีวิตดีดี
ทำอย่างไรถ้าเราอยากจะมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าใบใหญ่
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
จะผ่อนที่ไรก็เจอดอกเบี้ยทุก
พวกท่านจงมองดูผู้ที่ต่ำกว่าพวกท่าน อย่ามองดูผู้ที่อยู่เหนือพวกท่าน
ทรมานการเงินไม่ค่อยดี
เพราะมันสมควรอย่างยิ่ง
มีวิธีไม่เอาดอกเบี้ยยังไง
ที่พวกท่านต้องไม่ดูถูกความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกท่าน
มันเป็นปัญหา
หะดีษบันทึกโดยมุสลิม
ที่ต้องแก้ไขโออัลลอฮ์ส่งใครมาช่วยที สหกรณ์อามานะห์นี่ไง สหกรณ์อามานะห์เข้าใจ
โลกสวยด้วยอิสลาม